มีวินัย ใฝ่คุณธรรม ล้ำเลิศวิชา พลานามัยสมบูรณ์ วิทยาลัยเทคนิคยโสธร ด้วยความมุ่งหมายที่จะให้ผู้เรียนได้ประโยชน์อย่างสูงสุด ทางวิทยาลัยจึงได้มีการจัดสถานที่และห้องเรียนในแต่ละสาขาวิชาไว้อย่างเพียบพร้อม เพื่อให้ผู้เรียนได้สามารถพัฒนาความรู้ ความสามารถนำมาสร้างสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมต่างๆ ก่อนที่จะก้าวเข้าสู่ตลาดแรงงาน ประกอบอาชีพอิสระ หรือเพื่อศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น ในส่วนของหลักสูตร ทางวิทยาลัยเทคนิคยโสธรก็ได้คัดสรรสาขาวิชาไว้ตอบสนองต่อความต้องการของผู้เรียน โดยเปิดสอนด้วยกัน 2 หลักสูตร ได้แก่ หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือ ปวช หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือ ปวส ด้วยการเล็งเห็นถึงความสำคัญในการมีศักยภาพของผู้เรียน ห้องเรียนขงจื๊อจึงเกิดขึ้น เพื่อเพิ่มความสามารถทางด้านภาษาจีนให้กับผู้เรียน ให้สามารถแข่งขันในตลาดแรงงานที่มีภาวะการแข่งขันสูงในขณะนี้ และเพื่อเป็นการพัฒนาอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ทางวิทยาลัยจึงได้ร่วมกับสถานประกอบการในการจัดหลักสูตรทวิภาคี และยังให้กำเนิดโครงการดีๆอีกมากมายหลากหลายโครงการ ด้วยเนื้อหาวิชาที่ดี หลักสูตรที่มีคุณภาพ และโครงการดีๆ ที่ช่วยพัฒนาทักษะ จึงทำให้เกิดผลงานการประดิษฐ์ที่สามารถชนะการแข่งขันอย่างมากมาย ในการก้าวเดินไปสู่อนาคตที่ดีนั้น สถานศึกษาที่ดีมีคุณภาพ ก็เป็นปัจจัยสำคัญที่จะพาเราก้าวเดินไปจนถึงจุดสูงสุดแห่งชีวิต นี่แหละครับ วิทยาลัยเทคนิคยโสธร ประตูสู่ความสำเร็จ เรียนอาชีวะดี เรียนฟรี 15 ปี ระหว่างเรียนมีเงินใช้ จบแล้วมีงานทำ